เฟซบุ๊กถืกปิดการการมองเห็นมีวิธีแก้แบบใดนั่นทับซ้มในคลิปนี้เลยสบายดีพบกับซ่องตตี้ท็อกสินเคยเนาะคลิปนี้จะมาแนะนําเกี่ยวก,กับการเปิดการมองเห็นเนาะให้กับ Facebook ของเขาถึกปิดการการมองเห็นในคลิปนี้สําหรับ Android และ iOS อย่าอธิบายเพิ่มเติมเนาะเป็นอย่างการจึงถึกปิดการการมองเห็นสําหรับ เฟซบุ๊กส่วนตัวของเขาเนาะก็เพราะว่าการที่เขาโค่แนวซัำๆเนาะเพราะว่าการแซแนวแซแนวซ้ำๆเฟซบุ๊กมันจะจับเขาปิดเป็นการขายเครื่องเนาะมันจะมันจะปิดกันเขาแนะนําให้ทุกคนเวลาขายเครื่องต้องการขายเครื่องให้ไปเปิดเทปขายเครื่องมันจะดีกว่าถ้าเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะอาจจะถึงเฟซบุ๊กปิดกันไชมในคลิปนี้เลยแล้วอย่าลืมกดซับสไครป์กดไลค์ให้ด้วยทุกคนเข้าไปที่เฟซบุ๊ก เลื่อนขึ้นไปเข้าไปที่ตั้งคาเลื่อนขึ้นไปจะพบาการตั้งคาสตอรี่เนาะให้กดเข้าไปควมเป็นส่วนตัวของสตอรี่ให้กดเข้าไปถ้ามันติกสถานะอยู่แล้วให้ติ๊กเพื่อน แล้วกลับไปติ๊กสถา,า,นานะคือเก่าเนาะเครื่องของท่านผู้ชมบางคนเนาะมันจะติ๊กอยู่ที่กาหนดเองหรือว่าเพื่อนเนาะให้ทุกคนไปติ๊กอยู่ในสถาน,านะไว้เลยเนาะแบบตอนนี้เมื่อกดใส่สถานะแล้วเนาะให้กดออกหลังจากนี้แล้วเนาะให้ทุกคนปัดแอปทิมไปหมดเนาะเพื่อเคลีย หลังจากนี้ให้ทุกคนปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เนาะรอถ้าฮอดสามวันแล้วค่อยมาโพสอ,อีกครั้งเนาะถ้าครบสามวันแล้วเนาะแล้วเขาก็ลองมาโพสโพสเบิ่งว่าถ้าเขาโพสออกไปแล้วมู่เพื่อนใน Facebook ของเขายังบบเห็นอีกเนาะให้เฮามาแก้ตามวิธีทางนี้เลยแนะนำเพิ่มเติมเนาะถ้าวิธีที่สองนี้ถ้าทุกคนบดจือรหัสผ่านห้ามเฮ็ดเด็ดขาดให้กลับไปเบื่องรหัสผ่านคืนก่อนเนาะกดเข้าไปที่ตั้งคา่า กดเข้าไปที่แอปกดไปที่แอปอีกครั้งกดเลื่อนขึ้นไปแล้วเขาจะค้นหาคำว่า f c e e o o o เนาะค้นหาแอป f a c e b o o k ถ้าพบแอป f a c e b o o k แล้วให้กดเข้าไปซอกหาคำว่าที่เก็บข้อมูลแล้วให้กดเข้าไป มันจะพบคำว่าล่างเคสและล่างข้อมูลเนาะกดไปที่ล่างเคสการล่างข้อมูลนี่มันจะล่างข้อมูลทั้งหมดภายในแอปของเราเนาะแล้วกดไปที่ล่างข้อมูลอีกครั้งมันจะฟ้องขึ้นมาจะมีการลบข้อมูลทั้งหมดของแอปนี้อย่างถาวรแล้วให้กดตกลงกดตกลงแล้วย้อนกลับไปแล้วปัดแอปพิมม์อีกครั้ง แล้วก็ให้ทุกคนปิดเครื่องและเปิดใหม่รอท้าจนครบ3วันอีกครั้งแล้วเขาคอยมาโพสต์ทุกคนหลังจากนี้เขาก็จะเห็นโพสต์เขาแล้ว Facebook ก็จะบุปิดกันการมองเห็นเขาแล้วเนะาะให้เข้าไปที่ f a c e b o o k เกา่าได้เข้าไปที่การตั้งค่าเื่อนขึ้นไปให้เข้าไปที่โพสต์สาธารณะถ้ามันปิดสาธารณะแล้วเนาะให้เขามาติ๊กใส่เพื่อน แล้วก็โยกโยกขึ้นมาติกใส่ติกใส่สถานะคือเกาหลังจากนั้นเขาก็ปัดแอปทิมไปปัดแอปทิมไปให้ปิดเครื่องแล้วเขาั็ปิดเครื่องเปิดใหม่ที่ต่อไปนี้ ข้าวบันือรหัสผ่านห้ามเหตุเด็ดขาดกลับไปเบิ่งรหัสผ่านคืนก่อนหลังจากที่เฮาปิดเครื่องเปิดใหม่แล้วเนาะให้เฮากดเข้าไปที่ตั้งค่าอีกครั้งแล้วให้ใหกดเข้าไปที่ทั่วไปค้นหาคำว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone ปิดเข้าไปจะเลื่อนช่องหา a c e b o o k เนาะให้เฮาเข้าไปที่ Facebook ให้เฮาลบแอปเลยเนาะ แล้วกดปัดทีมไปเนาะเห็นไหทุกคนเขาจะบ่มีแอป,ป facebook แล้วเนาะหลังจากนั้นให้เข้าไปที่แปปอ t o r e ไปโหลด Facebook มาใหม่เนาะนำจางโหลดแอป,ปแล้วเนาะให้กดกลับไปที่แอป,ป a c e b o o k เก,ก่าแล้วให้เขากดกลับไปที่ facebook ของเขาจะตั้งค่ายเขาเนาะ หลังจากนั้นเฮากดอนุญาตเนาะไลทุกคนรอถ่าอีก3วันแล้วค่อยแล้วค่อยมาโพสใหม่ในระยะ3วันว่าให้ไปโพสอย่างทางนั้นเนาะสามวันแล้วค่อยมาโพสแล้ว Facebook จะบปิดกันเขาถ้าว่าโพสแล้วถือเฟซบุ๊ก Facebook ปิดกันถือว่าระบบเฟซบุ๊ก Facebook ปิดกันของเฮาเพียงแต่รอถ่าตามที่เฟซบุ o กปวดบล็อกแล้ว Facebook เขาก็จะมาบูธปิดกัน คือเก่านะทุกคนฝากกดไลค์กดซับสไคร b ์ให้ได้ทุกคนเจอกันในคลิปหน้าขอบใจสบายดี